ตรงนี้ครับกระบะสี่ประตูครับยกสูงครับเกียร์ธรรมดาที่เป็นเกียร์หก speed ครับกันชนด้านหน้ามีให้ครับไฟตัดหมอกด้านหน้ามีให้ครับแม็กด้านข้างเป็นแม็กอลลอยขนาดสิบเจ็ดนิ้วครับแม็กหกก้านครับด้านหน้าเป็นเบรกดิสกระจกพับเป็นไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับบันไดด้านข้างสภาพสวยๆครับคันนี้ครับภายในครับลูกค้าจะได้เลยของตัวเบาะครับคันนี้เป็นเบาะที่เป็นในส่วนตัวเบาะกำมะหยี่นะครับหุ้มลายของตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังครับของอ่า ตัว Revo มาให้เลยพวงมาลัยครับเป็น multifunction ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้ครับเครื่องเล่นครับเป็นเครื่องเล่นจอธรรมดาครับแอร์เป็น manual ครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเกียร์ธรรมดาหก speed ครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งพยนต์รถกระบะมือสองครับ ตรงหน้าครับเรามีอะไรของตัวรถกระบะครับสี่ประตูครับยกสูงครับเกียร์ธรรมดาครับโฉมปี สองพันสิบหก ครับนำเสนอครับกับ Toyota Hilux Revo ครับคันนี้เป็นตัว Prerunner ครับ Double Cab ตัว สองจุดห้า อี ครับคันนี้ปี สองพันสิบหก ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน ครับ ราคารถครับอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดที่กำลังมองหาอะไรของตัวรถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาครับปี สองพันสิบหก คันนี้ครับสามารถเข้าดูเรทรถได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมอะไรของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ด้านหน้าครับในส่วนตัวโคมไฟลูกค้าจะได้ไฟที่เป็น multi-reflector ครับภายในจะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนครับไฟเลี้ยวครับเป็นหลอดไส้ครับ สีส้มเลยครับโคมไฟด้านหน้าครับสภาพเหมือนเดิมครับโคมเดิมๆแท้ๆครับต้องมีโลโก้ของตัว Hilux ครับด้านในครับตัดในส่วนตัวพลาสติกดำที่เป็นสีดำเงานะครับหรือสี piano black ครับสภาพโคมครับสภาพเดิมๆสวยๆครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวครับหรือรอยคราบเหลืองครับกระจังด้านหน้าครับมีให้ครับที่เป็นในส่วนตัวกระจังหน้าสามชั้นเลยครับของตัวรถโตโยต้าครับ ของตัวรุ่นปี สองพันสิบหก เลยโลโก้ครับเหลือตัวแบชของตัวโตโยต้าตัวยังมีอยู่ให้ชัดเจนเป็นปกติครับคันนี้ฝั่งขวาครับไฟเป็น multi-reflector ข้างในจะเป็นหลอดไฟที่เป็นฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มสภาพเดิมๆครับโคมเดิมๆแท้ๆครับต้องมีโลโก้ของตัว Hilux ให้เหมือนเดิมครับ สภาพโคมสวยๆครับเดิมๆครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวหรือรอยอ่าหรือคราบเหลืองๆนะครับคันนี้จะได้อะไรของตัวกระจังด้านหน้าครับที่เป็นในส่วนตัวกระจังด้านหน้าเหล็กให้ครับติดตั้งมาให้ทางลูกค้าแล้วครับคันนี้มีไฟตัดหมอกด้านหน้าคู่หน้าให้ทางลูกค้าด้วยครับ ในส่วนตัวไฟตัดหมอกครับสภาพเหมือนเดิมครับตัดในส่วนตัวสกินครับที่เป็นพลาสติกสีดำครับวงแหวนรอบของตัวไฟตัดหมอกจะเป็นในส่วนตัวโครเมียมครับให้กระจังหน้าช่องรับลมสภาพเหมือนเดิมครับรอยของตัวพลาสติกไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับไฟตัดหมอกฝั่งขวาสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้ สกินของตัวพลาสติกสีดำสภาพเดิมๆนะครับแล้วก็อะไรของตัวไฟตัดหมอกครับแล้วก็วงแหวนของตัวกรอบของตัวไฟตัดหมอกสภาพเหมือนเดิมที่เป็นโครเมียมนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับยังไม่ทำการปรับสภาพหรือการทำการชำระล้างครับเราทำการอ่ามารีวิวให้ทางลูกค้าดูก่อนเลยครับเบื้องต้นคันนี้ลูกค้าจะได้ทะเบียนที่เป็นครับกห้าครับกไก่รอเรือสองศูนย์ห้าสี่ครับกรุงเทพมหานครเลยเดี๋ยวเราพาดูในของตัวฝากระโปรงด้านหน้ากันครับ ฝากระโปรงด้านหน้าครับสภาพเดิมๆครับคันนี้เรายังไม่ทำการชำระล้างหรือทำสปาให้ครับแต่ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเราทำการชำระล้างทำสปาให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับแต่ให้รายละเอียดของตัวรถสภาพเดิมๆคันนี้ก่อนว่าไม่มีริ้วรอยขูดขีดหรือรอยบุบหรือรอยลักยิ้มของตัวฝากระโปรงครับสามเหลี่ยมของตัวด้านฝากระโปรงครับสภาพสวยๆเลยครับคันนี้ ไม่มีรอยของรอยลักยิ้มนะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยครับ คันนี้ครับเราติดตั้งอะไรของตัวฟิล์มด้านหน้าให้มาครับปีเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้านข้างเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคันนี้กระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับคันนี้คันนี้จะได้ในของตัวแม็กที่เป็นแม็กอลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับเป็นแม็กหกก้านครับน็อตหกรูมีฝาครอบให้ครับด้านหน้าเป็นเบรกดิสครับยางของ Bridgestone เลยครับขนาดหน้ากว้างของตัวยางครับอยู่ที่ สองหกห้า ครับความหนาอยู่ที่ หกสิบห้า เป็นยาง อาร์ สิบเจ็ด ครับหน้ายางสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวของตัวหน้ายางนะครับถ้าลูกค้ามาดูแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคกับอะไรของตัวยางเราทำการเปลี่ยนยางให้ได้ครับอาจจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับคันนี้ สภาพโช้คด้านหน้าครับสภาพแห้งๆเดิมๆครับคันนี้มีอาจจะมีแค่เศษฝุ่นเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราต้องทำการชำระล้างทำสปาครับปรับสภาพให้ทางลูกค้าเบื้องต้นก่อนครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของอตัวของน็อตครับสภาพเดิมๆครับสวยๆครับคันนี้ให้ดูรอยก่อนว่าไม่มีรอยฉีกขาดครับหรือรอยแตกของตัวพลาสติกของตัวซุ้มล้อนะครับบังโคลนมีให้เหมือนเดิมสภาพสวยๆครับคันนี้ คันนี้ครับเรามีอะไรของตัวกระจกที่เป็นกระจกพับไฟฟ้าให้ทางลูกค้านะครับกรอบครับเป็นโครเมียมนะครับด้านล่างจะตัดเป็นส่วนตัวไฟเลี้ยวครับและเป็นพลาสติกที่เป็นสีดำด้านนะครับแบชหรือตัวโลโก้โลโก้ของตัว Hilux ครับมีให้เหมือนเดิมครับคันนี้ รายละเอียดของตัวบันไดครับสภาพเหมือนเดิมครับเป็นพลาสติกสีดำครับคันนี้ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับ อ่ากันสาดด้านข้างมีให้ประตูทั้งสี่บานเลยครับคันนี้ด้านจับครับขอบเป็นในส่วนตัวโครเมียมมีกันรอยครับที่เป็นพลาสติกของสีดำเลยให้ทางลูกค้าครับ แล้วเราพาดูรายละเอียดของตัวแผงประตูด้านข้างด้วยกันครับ แผงประตูด้านข้างครับขึ้นรูปด้วยพลาสติกสีดำครับ ตัดในส่วนตัว trim ที่เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับด้านจับเป็นสีดำเหมือนกันครับมีวัสดุของตัวผ้าที่เป็น soft part ครับสี น้ำตาลตัดให้ครับกระจกเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าเป็นปกตินะครับมีช่องวาง ขวดน้ำให้ทางลูกค้าลำโพงด้านหน้ามีให้เหมือนเดิมครับคันนี้มีอะไรของตัว tweeter ให้ทางลูกค้านะครับทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ในฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาครับ รายละเอียดของตัวหัวน็อตครับสภาพเดิมๆนะครับคันนี้ไม่มีการถอดของตัวแผงประตูเสา A สภาพเดิมๆสวยๆครับไม่มีชนโครงสร้างแน่นอนครับพี่โจมาตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่นะครับลูกค้ารถไปจะรถคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ให้เห็นรายของตัวโครงสร้างของคันนี้ก่อนครับ รอยโครงสร้างครับสภาพเดิมๆครับรอยเม็ดอาร์คสภาพสวยๆกลมๆครับ ให้ดูรอยรอยของตัวรอยเม็ดอาร์คก่อนครับ รอยเม็ดอาร์คกลมๆเรียงตัวสวยๆครับคันนี้ไม่มีชนโครงสร้างแน่นอนครับ ด้ามจับของบุคคลที่ขึ้นด้านข้างครับคันนี้มีให้นะครับแล้วก็อะไรของตัวปุ่มคันนี้จะเป็นหอสถานะของการเปิดปิดการทำงานของตัวระบบ Airbag ครับ ของทางอ่า Airbag ด้านหน้านะครับ สามารถอ่าเปิด off on ได้จากกุญแจเลยครับที่เป็นกุญแจสวัสดคีย์นะครับ แผงประตูสภาพเดิมๆครับรอยเม็ดอาร์กลมๆสวยๆเลยครับ คันนี้รอยอ่าลูกยางขอบประตูครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับ รอยเม็ดอาร์กลมๆครับเชื่อมต่อจาก robot ตโรงงานสภาพเดิมๆครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้างสภาพสวยๆคันนี้มีอะไรของตัวไฟทับทิมของตัวแผงประตูด้านหน้าคู่หน้าให้ครับให้ทางลูกค้า ลายของตัวเสาบีครับสภาพเหมือนเดิมครับหัวน็อตเดิมๆครับไม่มีการตอดของตัวชุดประแจนะครับทั้งด้านบนด้านล่างเลย รถสภาพจำเสือสวยๆครับสี่ประตูเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก ในส่วนตัวแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหลังครับด้านจับเป็นโครเมียมเหมือนเดิมครับมีกระรอยพลาสติกสีดำครับ กระจกแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าต้องมีโลโก้ของโตโยต้าให้ครับ ทางด้านบนด้านล่างเลยครับกันสาดเราติดตั้งให้ครับทั้งประตูทั้งสี่บาน รายละเอียดของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหลังครับเหมือนเดิมครับพลาสติกสีดำขึ้นรูปครับมีวัสดุ soft touch ที่เป็นเบาะผ้าหุ้มครับกระจกเลื่อนลงไปไฟฟ้าครับ มีที่วางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับลำโพงด้านหน้ามีให้รอยหัวน็อตสภาพสวยๆครับคันนี้ไม่มีการถอดนะครับหรือการทำสีของตัวเสาบีเลยครับด้านจับของคนขึ้นด้านอ่าหลังมีให้ครับ รายละเอียดโครงสร้างครับสภาพเดิมๆครับให้ดูรอยเป็นอาร์ก่อนสวยๆเลยครับคันนี้เรียงตัวเชื่อมต่อจาก robot จากโรงงานครับเสาซีสภาพเดิมๆเหมือนกัน รายละเอียดของตัวสีไม่มีรอยขึ้นของตัวสีนะครับหรือการเก็บงานสีมานะครับคันนี้รถสภาพเดิมๆผมให้เห็นเดิมๆเลย อันนี้ของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายอ่ะมีปุ่มล็อกเด็กนะครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้กรณีที่เรามีเด็กนั่งด้วยมาด้วยข้างหลังครับจะเปิดได้จากภายนอกอย่างเดียว ลูกยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์คสภาพสวยๆตะเข็บซิลิโคนด้านข้างสภาพเหมือนเดิมครับคันนี้ อันนี้ของตัวล้อครับด้านหลังฝั่งซ้ายแม็กกันล้อขนาดสิบเจ็ดนิ้วครับน็อตหกรูแม็กหกก้านด้านหลังเป็นเบรกดำนะครับด้านด้านหน้าเป็นเบรกดิสครับยางของ Bridgestone สภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดอยู่แล้วครับคันนี้ ซุ้มล้อครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันอ่าให้ดูก่อนมีแค่ฝุ่นเล็กเศษฝุ่นอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมทำการทำสปาถอดล้อชำระล้างครับล้างช่วงล่างล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทางลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ให้เห็นรายละเอียดของตัว detail ก่อนว่าซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหัวน็อตพลาสติกเป็นเหมือนเดิมบังโคลนมีให้ครับ ทั้งสองฝั่งเลย ถ้าตัวที่เป็นของตัว Prerunner ครับจะมีสติ๊กเกอร์ของตัว Prerunner ติดโดด้านข้างของตัวหลังกระบะให้ทางลูกค้านะครับด้านหลังครับรายละเอียดของตัวไฟครับ ได้ไฟที่เป็นหลอดไส้ทั้งสามหลอดเลยครับคันนี้ทั้งไฟเบรกครับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับจะเป็นไฟเบรกทั้งสามหลอดเลยครับ เป็นที่เป็นหลอดไส้ครับ แบบตัวโลโก้ของตัว nameplate ของตัวโตโยต้ามีให้เหมือนเดิมนะครับด้ามจับครับเป็นเปิดหลังกระบะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมครับ โลโก้ของตัวแบตหอยลักครับตัว Type E แล้วก็ตัวโลโก้ที่เป็นของตัว Revo มีให้ครับไฟท้ายฝั่งขวาเป็นหลอดไส้ทั้งสามหลอดเลย คันนี้จะมีอะไรของตัวไฟเบรกเพิ่มเติมมาอีกครับดวงที่สามครับจะอยู่ตรงด้านหลังกระบะครับ ซึ่งส่วนตัวผมชอบมากเลยอะไรของตัวไฟที่เพิ่มมาครับเราจะได้บอกอ่าสถานะของการเห็นในการกรณีที่เราเบรกได้ดีกว่าครับที่จะอยู่ด้านบนนะครับ กระจังครับด้านหลังครับสภาพเหมือนเดิมครับคันนี้เป็นพลาสติกสีดำครับมีอะไรของตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยครับทั้งหมดสี่จุดนะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ด้านข้างครับอย่างซ้ายครับสองจุดแล้วก็ด้านขวาอีกสองจุดนะครับเป็นมุมหัก ของตัวมุมนะครับที่จะดูลายของตัววัตถุตรงนี้ได้ ตัดกันในส่วนของตัวกระจังด้านล่างครับที่เป็นโครเมียมนะครับสภาพเดิมๆสวยๆครับ ในส่วนตัวช่วงล่างด้านล่างล้ออะไหล่ยางอะไหล่เรามีให้ครับรอยโครงสร้างทุกอย่างแหนบสภาพเดิมๆครับโช้คไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันนะครับ ให้เห็นสภาพเดิมๆก่อนช่วงล่างผมทำการชำระล้างทำสปาก็ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับ ให้เห็นโครงสร้างเดิมๆไม่มีรอยบุบหรือรอยรอยคัสซีครับเบี้ยวนะครับคันนี้ รถสภาพเดิมๆสวยๆเลยยางอะไหล่มีให้ครบๆเลยครับคันนี้ ฝั่งขวาสติกเกอร์ครับมีให้เหมือนเดิมนะครับของตัว Prerunner ครับ รายละเอียดของตัวหลังกระบะผมไม่อยากจะเปิดให้ลูกค้าดูเลยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับคันนี้เรายังไม่ทำการชำระล้างนะครับแต่ให้เห็นก่อนว่าสภาพอ่ะมีแค่เศษฝุ่นเศษดินเนี่ยผมทำการชำระล้างให้เห็นแล้วก่อนว่าอะไรของตัวยึดของมีให้ทั้งหมดครับสี่จุดซ้ายสองจุดนะครับแล้วก็ด้านขวาอีกสองจุด แต่ให้เห็นโครงสร้างครับหลังกระบะสภาพเดิมๆเลยหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีชนโครงสร้างด้านหลังแน่นอนครับ ให้ดูรถสภาพสวยๆผมก็บอกสวยๆแล้วครับถ้ามีชนโครงสร้างผมบอกเลยครับว่ามีชนโครงสร้างแน่นอนแต่ให้เห็นหัวน็อตก่อนสภาพเดิมๆครับไม่มีการเชื่อมต่อหรือรอยเม็ดอาร์คครับ หรือรอยของการเชื่อมของหลังกระบะมานะครับอันนี้ ฝั่งขวาครับมาครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันแม็กอลขนาดสิบเจ็ดนิ้วครับเนาะ แม็กหกก้านด้านหลังเบรกดำยางของ Bridgestone สภาพสวยเหมือนกันครับซุ้มล้อพลาสติกเหมือนเดิม คันนี้ครับบังโคลนด้านหลังมีให้ ครับ บันไดด้านข้างครับสภาพสวยๆเหมือนกัน ครับคันนี้ ประตูครับฝั่งขวาด้านหลังเหมือนเดิมเป็นโครเมียมนะครับกันสาดมีให้ครับทั้งสองจุดนะครับ ทั้งฝั่งขวาฝั่งซ้ายครับกระจกแท้ๆเดิมๆครับของศูนย์โตโยต้า ต้องมีโลโก้ของตัวโตโยต้านะครับ ด้ามจับเหมือนเดิมครับเป็นโครเมียมมีกันรอยพลาสติกสีดำครับ แผงประตูฝั่งขวาด้านหลัง ครับเป็นพลาสติกครับขึ้นรูปด้วยสีดำเลยตัด trim ที่เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับมีวัสดุ soft part ครับกระจกเลื่อนลงเป็นเมนไฟฟ้าลง manual ปกติเลย ครับจะมี one touch auto ของบานบุคคลแผงของบุคคลที่ขับอย่างเดียวนะครับ รายละเอียดของตัวที่วางขวดน้ำมีให้นะครับแล้วก็ลำโพงด้านหน้าสภาพเดิมๆหัวน็อต สวยๆนะครับคันนี้ไม่มีรอยถลอกของตัว หัวน็อตนะครับ รอยโครงสร้างเสาบีฝั่งขวาสภาพเหมือนเดิมไม่มีการเชื่อมต่อนะครับด้ามจับของบุคคลที่ขึ้นด้านหลังมีให้สวยๆครับคันนี้ รอยเม็ดอาร์คกลมๆเรียงเชื่อมต่อจาก robot โรงงานไม่มีรอยเว้าของตัวรอยเม็ดอาร์คนะครับ เสาซี สภาพสีให้ด่วนครับ สีแดงครับสามารถสามารถเห็นได้ง่ายเลยถ้าทำสีมาจะเป็นลายของตัวคลื่นของตัวสีนะครับแต่ตรงนี้คือสภาพสีเดิมๆเลยมีแค่ฝุ่น พอรถเพิ่งเข้ามาครับเมื่อวันนี้เลยครับผมมาทำการไลฟ์ทางลูกค้าดูเลย ลายของตัวด้านหลังเป็นเบาะที่เป็นกำมะหยี่นะครับหุ้มลายของตัวเบาะหนังให้ครับที่เป็นโทนสีดำครับตัดกับสีแดงนะครับหมอนรองคอมีให้ครับสภาพเดิมลายของตัวฝ้าเป็นฝ้าที่เป็นสีเบจนะครับมีที่แขวนของด้านหลังให้แล้วก็ด้านจับของตัวบุคคลที่นั่งด้านหลังให้ทั้งสองฝั่งครับ ด้านหลังครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้เบาะทั้งสองฝั่งเลย ครับเดี๋ยวเราพาดูอะไรของตัวแผงประตูฝั่งด้านหน้ากันครับ ประตูด้านหน้าครับเหมือนกัน ด้านจับเป็นโครเมียมมีการรอยพลาสติกสีดำให้กันสาดเดิมๆครับ แล้วก็อะไรของตัวกระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานครับมีระบบของตัว Safety System หรือ Auto Alarm ครับของการการจราจรของตัวกระจกนี้ให้ทางลูกค้านะครับ กระจกพับด้านข้างเป็นไฟฟ้าเหมือนกันกรอบเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวให้ตรงกระจกมองด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัดอะไรของตัวพลาสติกสีดำด้านล่างที่เป็นสีพลาสติกสีดำด้านนะครับหูช้างก็เป็นพลาสติกสีดำเหมือนกัน แบตหรือตัวโลโก้ฮอนด้าไฮลักมีให้เหมือนเดิมครับ รายละเอียดของตัวแม็กสภาพเดิมๆเหมือนกันไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วน็อตอ่าแม็กหก หกก้านนะครับน็อตหกรูด้านหน้าเบรกดิสด้านหลังเบรกดำยางของ Bridgestone สภาพสวยๆเลยคันนี้ โช้คสภาพเดิมๆเหมือนกัน ครับ ไม่มีรอยซึมรั่วต้นมันโช้คนะครับมีแค่เศษฝุ่นครับซุ้มล้อพลาสติกบังโคลนมีให้สวยๆครับคันนี้ กระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราพามาดูในของตัวด้านในของตัวรถด้วยกันครับ ในส่วนของตัวด้านในครับ แผงประตู เป็นพลาสติกเหมือนเดิมครับ ตัด trim สีดำวัสดุ soft touch ที่เป็นเบาะผ้าครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าครับสามารถปรับเลนของตัวอะไรของตัวกระจกได้มี central lock ครับแล้วก็ระบบของการล็อกกระจกให้ one touch auto มีเฉพาะของบานบุคคลที่ขับนะครับที่เหลือเป็นกระขึ้นลงไฟฟ้าให้ปกติที่วางขวดน้ำขนาดจุดห้ามีให้ลำโพงด้านหน้ามีให้หัวน็อตสภาพสวยๆเดิมๆครับรอยโครงสร้างเสาเอสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยการชนโครงสร้างแน่นอนด้านจากของตัวบุคคลขึ้นมีให้ครับเบาะเป็นเบาะ manual ธรรมดาครับปรับได้หกระดับเลยพวงมาลัยเป็น multifunction ครับฝั่งซ้ายปรับระบบของตัวเครื่องเสียงครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ทางลูกค้าดูก่อน เบื้องต้นครับในส่วนของตัวกุญแจกุญแจลูกค้าจะได้กุญแจที่เป็น sword key นะครับหรือว่ากุญแจดาบที่เขาเรียกว่ากุญแจดาบกุญแจ sword key อ่านี่กุญแจดาบนะครับสามารถเปิดปิดล็อกได้ปกติเลยตรงนี้ รายละเอียดทั่วด้านในด้านในครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ลูกค้าดูก่อน ขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ ในส่วนตัวรุ่นนี้ครับลูกค้าต้องทำการเหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ททุกครั้งนะครับคันนี้เพื่อป้องกันระบบของตัว safety ครับเบื้องต้น ในส่วนตัวพวงมาลัยเป็นวัสดุที่เป็นอ่าหนังหุ้มนะครับสีดำมีระบบของตัวฝั่งซ้ายครับเชื่อมต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียงครับรับสายวางสายได้มีระบบของดู display ด้านหน้านะครับแอร์แบ็กด้านหน้าคู่หน้ามีให้เหมือนเดิมครับพวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ระดับเลย ขึ้นลงครับแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงปกติเลย ในส่วนตัวคันนี้ครับในส่วนตัวเลขไมล์ครับจะอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ครับถือว่าเลขไมล์น้อยมากเลยถ้าเฉลี่ยในส่วนตัวรถปี สองพันสิบหก คันนี้ฝั่งซ้ายจะบอกอะไรของตัววัดรอบครับแล้วก็อุณหภูมิของตัวห้องเครื่องครับตรงกลางจะเป็นดิจิตอลครับบอกรายของตัวค่าเฉลี่ยนะครับระบบของตัวเซตตรงนี้นะครับ สามารถปรับเซตได้เลยทิป A ทิป B ปกติครับอัตราการเฉลี่ยครับตรงนี้ให้ได้ฝั่งขวาจะเป็นวัดรอบเกี่ยวความเร็วครับแล้วก็เกจของตัวปริมาณของตัวน้ำมันนะครับ ฝั่งขวาครับรายของตัวที่วาง ขวดน้ำมีให้ครับไฟสามารถปรับได้ทั้งหมดห้าระดับนะครับที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าอยู่ด้านล่างแล้วก็ถังน้ำมันมีให้เหมือนเดิมนะครับ คอนโซลด้านหน้าขึ้นรูปด้วยพลาสติกสีดำเหมือนเดิมครับมีนาฬิกาสามารถปรับชั่วโมงนาทีได้มีตัวปุ่มของตัว Emergency Light ครับหรือปุ่มฉุกเฉินให้แอร์สามารถปรับระดับได้ปกติเลย เครื่องเล่นครับเป็นเครื่องเล่นธรรมดาครับใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้ปกติเลยมีพอร์ตของตัวที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ และก็ ยู เอส บี ให้ทางลูกค้านะครับคันนี้แอร์เป็น manual ครับฝั่งซ้ายปรับระดับของตัวแอร์ครับตรงกลาง speed ของตัวพัดลมฝั่งขวาเป็นอุณหภูมิครับสามารถดึงลมภายในภายนอกได้คันนี้แถมอะไรของตัวปีมาให้แล้วครับปรับเครื่องเสียงครับคันนี้ มีระบบของตัวปีครับของการปรับโทนของตัวเครื่องเสียงตรงนี้มาให้ Power Outlet ครับมีให้ครับสอง พอร์ตเลยครับเป็น Power Outlet ครับขนาด สิบสอง โวลต์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ให้ทั้งสองพอร์ตเลย Power Outlet นี้ครับทำการเชื่อมต่อครับอะไรของตัวกล้องด้านหน้านะครับที่เขาติดตั้งมาตรงนี้เกียร์ครับเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็นหก speed นะครับกรณีที่เราจะทำการเข้าเกียร์ถอยหลังต้องทำการผลักเกียร์ตรงนี้ไปให้สุดก่อน อ่ะให้ขึ้นให้ขึ้นสัญญาณเตือนตรงนี้นะครับ ระบบของตัว Eco Mode ครับ Power Mode อ่ะมีให้ครับเบรกหนึ่งมือเป็น manual ปกติเลยครับ ด้านหน้าบอกสถานะของการทำงานของตัว Passenger Airbag ให้ครับแล้วก็กล่อง U-Box ห้องโดยสารตรงนี้มีระบบของตัว Cool Box นะครับด้านล่าง ให้เกตลิ้นชักสภาพเหมือนเดิมครับ ไม่มีรอยของการแตกหักของตัวเกตลิ้นชักนะครับ กระจกครับมองหลังเป็นตัดแสงให้ manual ปกติเลยครับแผงบังแดดมีกระจกให้นะครับแล้วก็ที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซลด้านหน้าครับมีให้ครับแผงบังแดดของบุคคลที่ขับตรงนี้ไม่มีกระจกให้นะครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆด้ามจับของตัวบุคคลด้านข้างมีให้ครับไฟคอนโซลตรงกลางสภาพเหมือนเดิมสวยๆครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมองหากระบะสี่ประตูครับตัวเกียร์ธรรมดาโฉมปี สองพันสิบหก ครับราคาครับคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับสามารถเข้ามาดูเรทรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ครับเดี๋ยวเราพามาชมเลยครับเลยของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ครับที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับขนาด สองจุดห้า ครับหรือ สองพันห้าร้อย ซีซีครับคันนี้แรงม้าครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อย นิวตันเมตรครับรายละเอียดของตัวหัวจ่ายครับเป็นแบบอ่าตัว Direct Injection ครับแบบเป็นแบบ Common Rail นะครับสภาพห้องเครื่องเดิมๆครับสวยๆครับคันนี้ฝาครอบมีให้ครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับรอบเครื่องครับฟังจากเสียงครับสภาพเดิมๆเลยคันนี้ครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับให้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ล้างห้องเครื่องทำความสะอาดตรงนี้ให้ครับไม่ต้องกลัวเลยกังวลตรงนี้นะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับให้ดูก่อนครับรอบเครื่องเดินสวยๆเลยครับคันนี้ เสียงค่อนข้างจะเงียบครับรายละเอียดของตัวฝากระโปรงครับสภาพเดิมๆครับอาจจะมีแค่เศษอาจจะมีรอยฝุ่นนะครับเบื้องต้นต้องแจ้งทางลูกค้าก่อนอาจจะมีการถอดฝากระโปรงมาเพื่อขัดอะไรของตัวฝากระโปรงทำขัดสีเฉยๆครับให้ดูโครงสร้างก่อนสภาพเหมือนเดิมตะเข็บซิลิโคนด้านข้างครับฉนวนกันความร้อนมีให้ รอยเม็ดอาร์คกลมๆครับไม่มีโครงสร้างแน่นอนดูรอยเม็ดอาร์คกลมๆเลยเดิมๆสวยๆครับสติ๊กเกอร์มีให้ อาจจะมีเศษฝุ่นไม่ต้องกังวลครับผมทำละล้างทำสปาถอดล้อล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทางลูกค้าฝากระโปรงเดิมๆครับโลโก้ สลักของตัวโตโยต้าต้องมีให้หัวน็อตอาจจะมีการถอดทำสี รอยโครงสร้างด้านล่างครับชุดเบรก เอ บี เอส มีให้ครับโครงสร้างด้านหน้าคานสภาพเหมือนเดิมครับไม่มีรอยของการเชื่อมต่อและลงชนโครงสร้างแน่นอนเพชรยนต์วารันตีโครงสร้างแน่นอนครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วดูแลการขายครับดูแลของตัวระบบเครื่องยนต์ครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าสามสิบวันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับ รายละเอียดโครงสร้างครับเหมือนเดิมให้ดูครับแบตเตอรี่ผมทำการเช็คตรวจสอบให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลตรงนี้ ด้านข้างครับ nameplate เดิมๆมีให้ครับเครื่องมอกมีให้เหมือนเดิมถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหาดูสนใจในตัวรถสี่ประตูยกสูงครับตัวปี สองพันสิบหก ครับสามารถเข้าดูเด็ดรถได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับ สำหรับลูกค้าครับท่านที่สนใจอะไรของตัวรถกระบะสี่ประตูยกสูงครับเกียร์ธรรมดาที่เป็นเกียร์หกสปีดคันนี้ครับกับ Toyota Hilux Revo ครับคันนี้เป็นตัว Prerunner Double Cab ครับตัว สองจุดห้า อี ครับปี สองพันสิบหก ครับคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน ครับราคารถครับอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับสามารถเข้ามาดูเลยรถได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครครับทุกอาชีพของลูกค้าตรงนี้ครับไม่มีปัญหาครับสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับดอกเบี้ยของเราครับตอนนี้ครับในส่วนของตัวห้าปีอยู่ที่ สองจุดเก้า ครับหกกับเจ็ดปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ครับโทรมาสอบถามอะไรตัวไฟแนนซ์ครับกับเซลเม้งได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาเกี่ยวกับไฟแนนซ์ครับเรามีบริการของการเซ็นไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้าครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทนะครับแล้วก็มีการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงครับขอฝากในตัวรถกระบะสี่ประตูยกสูงครับตัว Prerunner ตัวปี สองพันสิบหก คันนี้ไว้ด้วยครับผมฝากกดไลค์แชร์ครับกดติดตามครับกด subscribe ให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองตรงนี้ด้วยครับผม อี พี หน้าเรามีเลยของตัวรถนำเข้ามาใหม่ครับเราจะนำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ